เดี๋ยวเราจะไปที่ สถานีของประมงน้ำจืดครับจะมีการเพาะเลี้ยงแล้วก็ เขียดแลวเนี่ยครับเรา
อ๋อ
จะทำการขยายพันธุ์กับตรงพื้นที่ตรงนี้
จากเขียดแล้ววะ เขียดแถวบ้านเลยเขียดอยู่ตัวเล็กกว่ากบใช่ไหม
ใช่ก็จะเป็นถ้านี้ก็จะเป็นภาษาก็จะเป็นกบภูเขา
อืม เขียดแล้ว กบภูเขา
เป็นกบภูเขาขาจะยาวแล้วก็ตัวเขาจะใหญ่กว่า
ขายเหรอครับ
อนุรักษ์ครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันมีเยอะจนชาวบ้านเขาเก็บแล้วก็กินไปเรื่อยจนใกล้จะสูญพันธุ์ครับ ใช่ครับ
แล้วเราเพาะพันธุ์เพื่ออะไร
เพื่
อนุรักษ์อะไร
อปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไป
ก็ธรรมชาติ
ที่นี่ก็จะเป็นเปรียบเสมือนกับโรงเรียนนะครับเพื่อ ที่จะมีฐานการเรียนรู้ต่างๆที่ให้ชาวบ้านเข้ามาเรียนที่นี่บวกกับทั้งอนุรักษ์ด้วยแล้วก็
เก็บไว้เราต้องเก็บไว้บางทีรูปพวกนี้มันจะอยู่กับเราอีก จน
เราลืมแล้วเราต้องเปิดดู
Facebook ใช่ใช่ ครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะ
อินฟูอย่างนี้
ไผ่บงยักษ์ ศูนย์บริการและพัฒนา วิชาชีพ สูงป่าตอง นะครับพี่
หน้าค่ายบันได
เออเนี่ยพี่สวย
มีข้างหลัง
อืม
ไอ้ตรงนี้จะเป็น